อบอวลด้วยความรักสมาชิก Blackpink ฉลองครบรอบเดบิวต์ หก ปี เรียกว่าวันนี้วันที่ แปด สิงหาคมก็เป็นวันครบรอบเดบิวต์ หก ปีของ Blackpink และสมาชิกทั้ง สี่ คนก็ได้ฉลองโอกาสพิเศษนี้บน Instagram ของพวกเธอค่ะ ซึ่งน้อง Lisa ได้เขียนว่าฉันไม่สามารถอยู่ได้ถ้าขาดสาวๆเหล่านี้ สุขสันต์วันครบรอบ หก ปี Blackpink ปีนี้จะเป็นอีกปีที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรารักนะ ส่วนพี่สาวคนโตอย่าง Jisoo ก็ได้โพสต์แคปชั่นว่าสุขสันต์วันครบรอบ หก ปี Blackpink ที่ฉันรักตลอดไป ส่วนสาว Rose ก็เขียนข้อความว่าถึงสมาชิก Blackpink ที่รักของเราสุขสันต์วันครบรอบ หก ปี หลังจากที่ทำงานร่วมกันมาอย่างยาวนานเราก็เดบิวต์และทำงานร่วมกันมา หก ปี ฉันคิดว่าเราแบ่งปันความทรงจำมากมาย และได้เรียนรู้อะไรมากมาย ขอบคุณมากสำหรับการเป็นสมาชิกและครอบครัวของฉัน ฉันอาจจะบกพร่องอยู่บ้าง จากนี้ไปก็ขอให้ดูแลฉันดีๆด้วยนะ รักนะ Blackpink และนอกจากนี้ค่ะ สาว Rose ยังได้ฝากข้อความถึงเหล่า Blink ว่าเธอรู้สึกขอบคุณอย่างสุดซึ้งที่ Blink คอยเป็นกำลังใจและสนับสนุนเคียงข้างเราเสมอมา ขอบคุณมากสำหรับทุกความทรงจำอันมีค่าที่ Blackpink Blink สร้างขึ้นมาในช่วง หก ปีที่ผ่านมา วันนี้จึงเป็นวันครบรอบ หก ปีที่คาดว่าจะมีความทรงจำดีๆเกิดขึ้นมากมายในอนาคต ขอบคุณสุขสันต์วันครบรอบ หก ปี ส่วนสาว Jennie ก็ได้เขียนข้อความบน ไอ จี ว่าวันนี้เป็นวันเกิดเราสุขสันต์วันครบรอบ หก ปี Blackpink and Blink ฉันมีข่าวดีมากมายมาบอกทุกคน และนอกจากนี้ค่ะ ทั้งสี่สาว Blackpink ก็ได้มาอัปเดตข้อความบน Weverse เนื่องในโอกาสครบรอบ หก ปีในการเดบิวต์อีกด้วยค่ะ และเราก็มีคลิปความน่ารักความสดใสของสี่สาว Blackpink ที่ได้ออกมาขอบคุณและก็ทักทายเหล่าแฟนคลับในวันครบรอบ หก ปีจากการเดบิวต์อีกด้วยค่ะ
블랙핑크입니다.
네, 블링크 여러분, 저희가 Blackpink로 데뷔한 지 벌써 육 주년이 되었습니다.
네, 육 주년도 우리 블링크와 함께여서 더 행복한 것 같아요.
우리 블링크 항상 너무 고마워요. 네, 앞으로도 저희 Blackpink와 끝까지 함께 가주실 거죠?
둘, 셋.
지금까지 Blackpink였습니다.
지금까지 Blackpink였습니다. 감사합니다.
감사합니다. 네, 블링크, 우리 곧 만나요. 안녕.
และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ